ค่ะ
Hi ก็เหมือนบ๊ายบายทุกทีเนาะ
ใช่เหมือนบายบายทุกที่
สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีทุกคนค่ะสวยเหมือนเดิมอยู่กันสองคนเหมือนเดิม กับเอ่อพวกเรานะคะชีวาชีวิตชีวาค่ะ
ชีวิตชีวาค่ะ ฉันต้องพูดตามนางทุกทีเลย
<laughs>
เดินทางมาสู่ อี พี ที่เจ็ดแล้ว เป็นไปได้ เป็นไปได้
อืมอืม
มันเป็นไปได้อะ
โอ้ เราจะมีคอนเทนต์คลอดออกมาให้ทุกคนดูเรื่อย
เรื่อยๆเรื่อยๆ ก็วันนี้คุยเรื่องอะไรคะ
ๆอ่าวันนี้ วันนี้พาทุกคนมาคุยเรื่องเพื่อนๆนะคะแบบที่ไม่ใช่เพื่อนๆแบบ นินทาเรื่องเพื่อน
ก็คือหลังจากที่หลายๆ episode ที่ผ่านมาเราพูดคุยเรื่องความสัมพันธ์
<laughs> อืม
ความรักหรือว่า
อืม
inner self ของตัวเองกันไปเยอะแล้ว วันนี้เรามาคุยเรื่องสังคม ไม่ใช่สังคมแบบ
อืม
สังคมข้างนอก แต่เป็นเรื่องของแบบสังคมรอบๆตัวเราเพื่อนเรา
อ่าอ่า
เออ
อืม
เหมือนที่หนูพิมพ์บอกเมื่อกี้ว่าเรื่องเพื่อนๆที่เราจะคุยกันไม่ใช่แบบว่ามานั่งนินทาชาวบ้านให้ฟังนะคะ
อืม
คือไม่ใช่ว่าจะเคลมว่าเอ้ยฉันไม่นินทาชาวบ้านไม่ใช่แต่คือ ไม่รู้
ใช
ไม่ค่อ่ยมีวัตถุดิบในการจะนินทาชาวบ้านเพราะว่า
ไม่รู้เรื่องคนอื่นไม่ได้ตามติดชีวิตใครขนาดนั้น
จริงๆมันสอดคล้องกับเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้คือไม่ใช่นอกจากจะไม่มีเวลาตามติด
อืมอืมอืม
แต่ด้วยวงสังคมที่ เล็กกระจิ๋วหลิว ก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีเรื่องให้มานั่งนินทาชาวบ้าน
อ่าใช่ ถูกค่ะ
แต่ถ้าเพื่อนคนไหนที่ฟังอยู่และมี แบ่งปันกันได้
<laughs> ใช่
sharing is caring แบ่งปันกันได้อ่ะ
อื ม
วันนี้พูดเรื่องอะไร เข้า topic เลย
เราเราตั้งชื่อหัวข้อนี้ว่า อะไร management นะ
Inner Circle Management ว้ายฟังดูเป็นเหมือนแบบชื่อวิชาชื่อคอร์ส
ใช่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  หัวข้อสัมมนา
มันมันเกิดจากหนูพิมพ์ตั้งคำถามนะว่า เอ้ยทำไมยิ่งโตยิ่งเพื่อนน้อย
อืม ใช่ใช่
ก็เลยจับพลัดจับผลูว่า งั้นคุยเรื่องนี้กันเลยไหมว่า actually การยิ่งโตยิ่งเพื่อนน้อยเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่
อืม
นะ
ใช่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 
เออเออ ก็ ขอทำตามวัฒนธรรมก่อนนะคะว่าเราก็ต้องขอ disclaimer ก่อนว่านี่เป็นเพียงประสบการณ์ความคิดเห็นของซิราแอนด์หนูพิมพ์
อืม
เพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่ได้มีเพื่อนน้อยเหมือนพวกแก
โอ้จริงจริงจริง
ฉันเพื่อนเยอะมาก ก็มีไป ใครใครเพื่อนเยอะก็เพื่อนเยอะ
อืม
ใครใครเพื่อนน้อยก็เป็นเหมือนเรา
ใช่ อืมเอ้ยซึ่งเราแยกกันนะระหว่างแบบเพื่อนเยอะเพื่อนน้อยกับเรื่องแบบเรื่องของ
เออ
connection เราแยกกัน
ใช่ใช่ก็ไม่เหมือนกันอีกเออ
อืม ใช่โอเค
นั่นแหละเหมือนที่เราหนูพิมพ์เคยพูดนะว่าทำไมยิ่งโตเรายิ่งเพื่อนน้อย ถ้างั้นอ่ะก่อนที่เราจะพูดถึงเราในตอนเนี้ย ฉันขอ
อืม
ชวนคุยแบบว่า แล้วถ้าย้อนกลับไปในเดนล่ะ ในวัย ที่เด็กกว่านี้ วัยไหนก็ได้ที่เธออยากจะหยิบขึ้นมาพูดอ่ะ
อ่า
เธอเป็นนางสาวที่ เพื่อนน้อยเหมือนตอนนี้ไหม แบบที่เธอรู้สึกไหม
ฉันฉันรู้สึกว่าเมื่อก่อนฉันเพื่อนเยอะมากฉันแบบมี energy มีพลังพร้อมจะทำความรู้จักกับทุกคน อืม ฉันตอนเป็นวัยรุ่นอะนะอืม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 
ฉันแปลว่าพูดได้ไหมว่าเป็น extrovert
อ่ะได้
หรอ
ได้ได้ได้ฉันเป็น
ว้าว
extrovert อ่ะเอาเป็นว่าคือตอนเนี้ยเราเป็น extrovert ด้วยหน้าที่การงานที่พุชเราให้แบบเราต้องคุยกับคนอื่นเราต้องยิ้มแย้มเราต้องแบบคุยอ่าแต่ว่า เมื่อก่อนเป็น extrovert จริงๆที่แบบอยากทำความรู้จักอ่าขอไอจีหน่อยได้ไหมอ่าขอแบบ ไว้คุยกันได้ไหมอ่าอะไรเงี้ย hang out เออเออเออ
อารมณ์ เป็น อารมณ์แบบว่าเป็นคนของสังคม
อ่าใช่ใช่เป็นคน extrovert ที่คบกับเพื่อน extrovert อีกทีนั่นแหละคือฉันตอนเมื่อก่อน
อ
อืมื ใช่
ม เก๋มาก
เธออะ
ฉันเหรอ
เคยเป็นไหม
เสมอต้นเสมอปลายค่ะก็คือ
อืม
ย้อนกลับไปในวัยรุ่นเป็น introvert เพื่อนน้อยยังไงปัจจุบันก็ยังเป็น introvert อยู่อาจจะว่าฉัน
อืม
ไม่ได้รู้จักคำว่า connection ตั้งแต่ตอนนั้นอะเออเธออาจจะเธออาจจะ sense ได้ถึงคำว่า connection อะตั้งแต่ตอนนั้นใช่ป่ะแต่ฉันแบบสังคมโรงเรียนฉันมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรเงี้ยฉันก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็น
อ่า เออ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  อืม
วงเล็กๆไปหมดเลยแล้วบวกกับนิสัยฉันอะ มันบริหารความสัมพันธ์ไม่เก่ง
อืม
พอฉันรู้สึกว่าฉันไม่ belong กับใครหรือไม่ belong กับสังคมปุ๊บฉันก็จะแบบ
อืม
กูมีเท่านี้พอใจละเออเท่านี้เออพูดถึงเรื่องการบริหารความสัมพันธ์จริงๆเป็นเรื่องที่เจรากับหนูพิมมีความ
อ่า อ่าอ่าอ่า
หมายมั่นปั้นมือว่าในอนาคตเราจะมีบุคคลที่สามชริงมานั่งตรงนี้หรือนั่งที่ไหนคุยกับเราเพราะว่าเราสองคนอาจจะมีวิธีบริหารความสัมพันธ์ในในวงที่มันเล็กๆแต่ถ้าคนที่เขาแบบ
เออ อ่าใช่
เพื่อนกูเป็นวงใหญ่เออเขาอาจจะมีวิธีบริหารความสัมพันธ์อีกแบบนึง
อื มอืม โอ้อยากมี extrovert จริงๆมานั่งตรงนี้
ใช่ใช่แล้วก็ฉันน่ะเป็นเหมือนหนูพิมพ์อย่างหนึ่งก็คือทุกวันนี้ค่ะต้องทำงานที่มัน extrovert มากๆแต่เวลาถึงบ้านเราก็ยังปิดสวิตช์ได้เหมือนเดิม
อืม อ่า ใช่เราจะออกแนวแบบ
อืม
อืม พลังงานที่เหลือทั้งหมด อยู่กับตัวเองเท่านั้น <laughs> ตอนนี้เป็นแบบนั้นอืมอืมอืม
ขอกระโดดกลับมาที่ไอ้เมื่อกี้หน่อยที่เธอบอกว่าเมื่อก่อนเธอเป็นแบบว่าสาวสังคมเป็น
อืม
extrovert อะเธอมีความรู้สึกนี้ด้วยปะแบบ เสียดายความสัมพันธ์ก็เลยอยากจะรู้จักเอาไว้ให้หมด
อ่าเออมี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  ฉันเป็นพวก คำนึงถึง connection ไว้ก่อนก็ด้วย
นี่ไง ชี
โอ้
วัยมปลายอ่ะเธอชีนึกถึง connection แล้ว
โอ้ ก็คนทำกิจกรรมเพื่อนเป็นประธานนักเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็คบไว้ให้หมดอะค่ะ
เออเออเข้าใจได้
เสียดายซึ่งเสียดายจริงๆเวลาที่แบบ ไม่ได้ hang out กันซะและไปเรียนต่อซะและไกลอะไรเงี้ยอืม
แปลว่าความเสียดายในความสัมพันธ์ก็เป็น อีกเหตุผลหนึ่งในการที่อยากจะให้เธอ keep ทุกคนเอาไว้
อ่าใช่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 
แล้วถ้ามองตัวเองในปัจจุบันล่ะเมื่อกี้เด่นเนาะแล้วก็ตอนนี้ now
อืม อืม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 
จุดไหนที่มันทำให้สาวสังคมสาว extrovert เสียดายความสัมพันธ์เนี่ยกลายเป็นแบบยาย tight circle
ฉันรู้สึกว่า โควิดว่ะโควิดโควิดกับการเรียนออนไลน์กับการอยู่บ้านอย่างเดียวออกไปไหนไม่ได้ล็อกดาวน์
New normal มีจริงนะคะทุกคน
ใช่ แล้วก็ทำให้ฉันเป็นเป็นคนที่คุยกับแมวอย่างเดียวไปเลย อืมเออเพราะเพราะฉันฉันฉันอยากรู้จักทุกคนจนถึงแบบจนถึงชั้นปีสองอะตอนแรกคิดว่าเราอยากรู้จักจนแค่แบบมหกหรือเปล่าขึ้นปีหนึ่งฉันนิ่งเลยหรือเปล่าก็ก็ไม่ก็ไม่นี่
ก็ยังเป็นสาวสังคมอยู่
<laughs> ใช่แต่จนนั่นแหละปีสองแล้วก็ป้างหนึ่งสองปีกับโควิด เราก็เหนื่อยละเหนื่อยแบบไม่รู้จัก ไม่ทำความรู้จักใครเพิ่มแล้วละกันว่างี้เออนอกจากคนที่ทำงานกลุ่มด้วย อืม เป็นแบบนี้
เรามีสิ่งที่เรียกว่างานกลุ่มในในช่วงโควิดนะคะ
งานกลุ่มออนไลน์
ที่มันจะต้องแบบคอกันหลายๆหลายๆชั่วโมง
ใช่ อืม เนี่ยแหละเนี่ยแหละโซแบบเพื่อนบางคนแหละเราก็จะมาสนิทกันด้วยการทำงาน
เออว่ะในช่วงโควิดเนาะ
อืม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 ใช่ใช่ใช่ถึงตอนนี้เหมือนกันอืม
เออ เออเออเออ
ใช่
ซึ่งผิดกับฉันมากโควิดทำอะไรฉันไม่ได้เลยเพราะว่าฉันเสมอต้นเสมอปลายคือหมายถึงว่าปกติเป็น
<laughs>
introvert ยังไงการ
อืม
ช่วงการอยู่ในช่วงโควิดยิ่งเป็นช่วงที่ฉัน happy เลยว่า
อ่า
โอเคฉันไม่จำเป็นจะต้องแบบออกไปเจอสังคมมากแต่มันก็จะมีความเหงาเล็กน้อยค่ะ
เออเออ อืม
แต่ไม่ได้เป็นปัญหา
อืม
แล้วแล้วพอทุกอย่างมันแคบลงอะหนูพิมพ์ happy กับ tight circle ที่มีอยู่ตอนนี้ไหม
ฉัน happy นะ
อืม
ฉันรู้สึกว่า น้อยๆก็ manage ง่ายอืมไม่เสียพลังงานมากอืม อืม
แปลว่า เธอเป็นเหมือนฉันไหม คือพอเธอพูดว่ามันไม่เสียพลังงานมากอะฉันน่าจะมีสิ่งที่เรียกว่าโค โควต้า
โควต้า
ฉันจะเรียกมันว่าโควต้า extrovert
อืม
คือ การดูแลเพื่อนในความสัมพันธ์ก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมแต่ฉันรู้สึกว่าไม่ว่าจะดูแลใครหรือว่าต้องออกไปเจอใครอะมันต้องมีพลังงาน
อืม อืม
คือมันต้องใช้พลังงานหมดเลย
อ๋อใช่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 
ฉันก็เลยจะชอบวางไว้ว่าวันนี้ฉันมีโควต้าเท่านี้ วันนี้ฉันมีโควต้าให้ประมาณนี้แล้วพอฉันใช้พลังงานหมดอะฉันก็จะปิดหมดโควต้า
อ่า
extrovert แล้วเธอมีสิ่งนั้นไหม
ฉันมีเหมือนกัน surprisingly ฉันมีเหมือนกัน
ใช่ไหม
แล้วฉันอะเอ่อที่ที่ mention ไปเมื่อกี้ว่าการงานฉัน force ให้ฉันเป็น extrovert จริงๆอะแบบที่ใช้พลังงานมากจริงๆทุกคน คือ ถ้าฉันทำงานกลางคืนฉันไม่สามารถเจอเพื่อนกลางวันได้ แล้ว มันต้องเก็บแรงทั้งหมดไว้ทำงานปังเดียวอะ
ซึ่งดิฉันคือเพื่อนกลางวันคนนั้นของหนูพิมพ์เอง เพราะดิฉันทำงานกลางวันและกลางคืนดิฉันก็จะนอน เท่ากับว่าศิลากับหนูพิมพ์จะเจอกันไม่เกินไตรไตรมาสละหนึ่งครั้ง ซึ่งหนูพิมพ์รู้แล้วว่าไตรมาสเท่ากับเท่าไหร่
ถูกค่ะ ใช่ถูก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 เออประมาณนั้นฉันฉันก็มีโควต้าอะไรแบบนี้เหมือนกัน
อืม
อืมหรือวันที่จะเจอเพื่อนฉันแบบฉันก็จะเก็บไว้เลยอ่ะวันนี้ฉันไม่รับงานอะไรเลย
อย่างการเจอกันวันนี้นะคะก็คือ
ฉันไม่รับงานอะไรเลย
แล้วแล้วพูดถึง tight circle ใช่ไหมเมื่อกี้เราคุยกันว่าเรา
อืม
happy กับ tight circle ตอนนี้ เธอมีวิธีการคัดกรองคนในการเข้ามาใน circle ของเธอไหม ฉันว่าคือมันมีอยู่แล้ว แต่หมายถึงว่าการคัดกรองเนี่ยมันมากขึ้นจากเดิมแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เธอคิดว่า
อ่า
factor อะไรบ้างที่มันเอามาเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาว่า เอ้ย คนคนนี้แหละที่จะอยู่ใน circle เราได้ส่วนคนคนนี้ก็คือเอาเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยเออ
อื ม โอเคโอเคโอเค
เธอใช้อะไรบ้างในการแบบ
โอเคโอเคเอาฉันบอกฉันบอกทุกคนได้เลยว่าตอนเด็กๆฉันไม่คัดกรองอะไรเลยฉันแบบอ๋ออยากไปเที่ยวเหรอได้อ๋ออยากชวนไปอันนี้เหรอได้อ๋ออยากคุยกันเหรอได้ได้ได้
เอาแรงมาจากไหน เอาแรงมาจากไหน
ฉันรู้สึกว่าฉันคุยได้ทุกเรื่อง <laughs> หรือแบบถ้าเราไม่คุยหมายถึงว่าไม่มีเรื่องอะไรจะคุยเราฟังเฉยๆก็ได้
อ่า
เราก็เลยจะคุยได้กับทุกคน
อ่าอ่า
อ่ะทีเนี้ยตอนเนี้ยหลังจากที่มัน develop ขึ้นมาเราว่าเราว่าไลฟ์สไตล์ life goal มีผล personality มีผลมากมากอย่างแบบสมมติเราไม่พูดดีกว่า
เอา
<laughs> เดี๋ยวแบบมีคน offend
โอเค
โอเคโอเคโอเค
อ่ะฉันจะ clarify ให้
อืม
อาจจะมีเพื่อนที่รู้สึกว่า personality เรามันไม่ match กัน
อ่า
หรือ core value สิ่งที่เราให้ความสำคัญมันไม่ตรงกัน
เออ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 
คือเขาอาจจะมี
คำนี้
core value ที่กูให้ค่ากับสิ่งนี้มากๆ แต่เราอาจจะไม่ได้ให้ค่ากับสิ่งนี้
อืม
แต่เราให้ค่ากับอีกสิ่งหนึ่งพอมันไม่ match กันก็เลย
ใช่
คุณไม่ได้ไปต่อ
ใช่ใช่
ด้วยกัน
ก็เด้งไป
คือหมายถึงว่าไม่ใช่แค่ว่าเราเป็นคนเด้งเขาเขาเองก็เด้งเราด้วย
อืม ใช่
แบบพลังงานมันดีดกันวะ
ใช่ใช่ หนึ่งอย่างที่ที่สำคัญมากในการแบบจะอยู่หรือจะไปต่อคือความรู้สึกที่ถ้าเราไปเจอเขาแล้วเราจะมีแรงไปใช้ชีวิตต่อมีแรงไปทำงานเหมือนแบบเติมเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออเออเติมเพื่อน
เติม อารมณ์เหมือนเติมแมวเติมพลัง
ใช่ ใช่ใช่แล้วคือคนที่อยู่ในชีวิตเราตอนเนี้ยตอนนี้เป็นแบบนั้นอืมใน
เออเออ
inner circle นะ
อืมอืมอืม
อืมของซีลาล่ะ
เป็นเหมือนกันนะคะก็คือเรื่องไลฟ์สไตล์สำคัญมากจริงๆเราศิลาเองไม่ได้ happy กับไลฟ์สไตล์ตัวเองตอนนี้เนาะที่งานมันกินเวลาไปเยอะ
อืมอืมอืมอม
แต่พอเราจัดสรรเองไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นอะมันเลยทำให้เพื่อนหลายๆคนที่เคย hang out ด้วยกันก็ค่อยๆแบบว่าห่างออกไปเราไม่ได้
อ่า
keep in touch กันอะเออ
อืม
มันก็เลยทำให้เหลือเหลือแต่เพื่อนที่เข้าใจมากๆว่าการมีเวลาน้อยเหลือเกินมันเป็นไลฟ์สไตล์เราไปแล้วเหมือนหนูพิมพ์อย่างเงี้ยเจอกันสามเดือนครั้งหนูพิมพ์ไม่บ่นว่าแบบทำไมเธอไม่หาเวลามาให้ฉันเลยเพราะหนูพิมพ์ก็
อืม ก็ไม่ได้วาง
ยุ่งศิลาก็ยุ่งอะไรเงี้ยซึ่งถ้าไม่มีชีวิตชีวาเนี่ยศิลากับหนูพิมพ์จะเจอกันไม่เกินปีละสองครั้งนะคะทุกคน
ถูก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 
การมีชีวิตชีวาทำให้
ใช
พวก่เราบังคับให้เรามาเจอกันเออ
เพราะเพื่อนคนอื่นก็เจอกันปีละสองครั้ง
ใช่ไหม
หนึ่งครั้ง
ก็นั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าเห็นด้วยแล้วก็สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือ
อืมอืมอืม
core value ฉันแค่รู้สึกว่า
อืม
ถ้าเรา มีอะไรสักอย่างที่มันตรงกันกับเพื่อนสักคนอะ เราจะอยู่กันในระยะยาวได้แบบ
อ่ะใช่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 
ศิลากับหนูพิมพ์ core value ตรงกันต่อให้เราคุยกันเดือนละ
อืม
ครั้งหรือสามเดือนครั้งมันก็ต่อกันติดก็ตั้งแต่หลังจากวันแรกที่เจอหนูพิมพ์ใน
อืม อืม
ที ยู ร้อย
ชิวร้อย
ฉันก็ ไม่เคยไม่คุยกับหนูพิมพ์อีกเลย
ทิวร้อยคือวิชาตอนปีหนึ่งหรือปีสอง
ปีหนึ่งค่ะ
โอเค
ของเด็กธรรมศาสตร์ซึ่งไม่รู้ว่ายุคนี้มีอีกไหมนะคะ
อืม ฉันฉันว่ามีฉันว่ามี
หรือถ้ามันเปลี่ยนชื่อเรียกอะไรก็มาแบบแชร์กันได้นะคะทุกคนก็ทีร้อยเป็นวิชาที่ต้องทำสิ่งที่เรียกว่าโปรเจกต์กลุ่มระยะยาว
ใช่
ซึ่งเราน่าจะเป็นคน
เหมือน
core value คล้ายๆกันก็คือเป็นคนให้ความสำคัญกับการทำงานในทุกๆอย่างอะก็เลยแบบ
ใช่ ใช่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 
มาอยู่ด้วยกันได้
เออ คุยกันรู้เรื่องอยู่ในแบบในสิบคนสิบกว่าคนนั้น
ซึ่ง fun fact ก็คือทีร้อยเนี่ยใครๆเขาเขาเคลมกันว่าเจอเนื้อคู่จาก วิชานี้แหละเจอได้แฟน
ได้แฟนคณะอื่น
ฉันได้ฉันได้ยายนี่ค่ะ ท่ามกลางคนเขาได้หนุ่มฉันได้เพื่อน
ลูกสาวของชาวบ้าน
ก็เออนั่นแหละคือแค่อยากจะบอกว่าอาจจะว่าพอ core value ของศิลากับหนูพิมพ์ตรงกันอะตั้งแต่ ที ยู ร้อยจนถึงตอนนี้เราก็เลยเกิดเป็นชีวิตชีวาได้เออเออ
อืม อืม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 เออเออเออ
เออนั่นแหละแล้วเออพอพูดถึงแบบว่า ชีวิตมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะมีเพื่อนหรือกลุ่มเพื่อนที่เราเห็นหรือว่าเราเคยอยู่ด้วยที่มันจะเป็นลักษณะแบบ stick together อะคืออยู่ด้วยกันตลอดเวลา
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
เธอมีไหมเพื่อนที่แบบว่าพอต้องออกมาทำงานหรือว่าพอแยกย้ายปุ๊บ มันมีความรู้สึกโหยเพื่อนอะ
ฉันมี
บางคนชินกับการอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ๆอะเออ
ฉันมีฉันมีใช่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนอนด้วยกันอาจจะไม่นอนด้วยกันแต่ก็แบบ
เออ กินด้วยกันทุกวัน
เออ เออกินข้าวเรียนเสร็จไปกินข้าวไม้ด้วยกันทุกวันอะไรเงี้ย
มันมีไหมคนที่อยู่มหาลัยแล้วไม่เคยกินข้าวคนเดียว
ฉันว่ามีนะ
เออ
ฉันว่าต้องมีเพราะว่าคนหนึ่งเขาก็ไม่ได้มีเพื่อนน้อยๆป่ะ
เออ
แต่วันหนึ่งก็อาจจะเป็นคนนี้วันหนึ่งก็อาจจะเป็นคนนั้นเออ
กูกินข้าวคนเดียวกูก็เลยเขา
ฉันกินข้าวคนเดียวน้อยมาก
นี่ไงตัวอย่างเออ
น้อยมาก
เออ
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
เออเออเออ ก็นั่นแหละอาจจะเป็นแบบที่มาที่ไปตัวอย่างของคนที่โหยโหยเพื่อนเออเออ
อืม อืมอืมอืมเออจนฉันฉันแรนดอมต่อว่าจนถึงตอนเนี้ยยังมีถึงเราจะจบมาแบบสามสามปีกี่ปีละนานแล้วอะ
ช่างมันเถอะ
เออคือไม่ได้เป็น first jobber แล้วอะเรายังมีเพื่อนที่ไม่ชินกับการแบบแยกย้ายกันใช้ชีวิต เลยหรือเพื่อนที่เพื่อนที่ เพิ่งเห็น ความสำคัญของหวานใจอะ ตอนที่แยกกับเพื่อนแล้วอะ เพราะว่าในชีวิตแบบก่อนหน้านี้เพื่อน เป็น supporter ทางใจทางอะไรก็ตาม
อืมอืม
แล้ว once ที่เพื่อนมี หวานใจเป็นของตัวเองอะเราก็แยกกันใช้ชีวิตอย่างสิ้นเชิงเออเขาก็เห็นความสำคัญของอ่ะการมีหวานใจขึ้นมาเรา ควรจะมีหวานใจ
อันนี้จริงมาก เพราะว่าศิลา
อืม
เป็นถ้าย้อนกลับไปสองสามปีที่แล้วอะเป็นสาวจบใหม่ที่ยังมีหวานใจอยู่ใช่ว่ายังยังยังมีอยู่เพราะตอนนี้ฉันไม่มีละ
อื ม
ซึ่งตอนนั้นอะเพื่อนทุกคนก็ใช้ชีวิตแบบทุกคนกำลังตะเกียกตะกายกับงานกับเรียนกับการตั้ง่ตัวใหม่ของตัวเองอะซึ่งมันยากมากที่ทำให้เราจัดสรรเวลามาเจอกัน
ใช
ซึ่งการกลับบ้านแล้วมีหวานใจอยู่กับเราอะมันทำให้แบบว่า
ถูก อืม
ฉันไม่เหงาจนเกินไป
เออเออเออ
เพราะเขาก็เหมือนเพื่อนฉันอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 คือคือการเป็นหวานใจกันในในตอนโตขึ้นอ่ะเราเป็นทั้งแบบ เราเป็นทั้งเพื่อนเราเป็นทั้งพี่น้องเราเป็น
คนในครอบครัว
อ่าใช่ใช่ใช่มันก็เลยมันก็เลยครบอ่ะทุกคนเออ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจ
เก็บไว้คุยในอนาคต แล้วก็ขอเข้าช่วง แอดศิลายังเปิดรับสมัคร หวานใจอยู่เรื่อยๆนะคะ
เยนี่
แต่ว่าหนูพิมพ์เป็นหัวหน้า เอช อาร์
อืม
ที่มีอยู่หนึ่งคน
ฉันจะสแกน
เออ หนูพิมพ์เป็นเป็นหัวหน้า เอช อาร์ อ่ะต่อ พอเราคุยเรื่อง เรื่องเพื่อนเรื่องหวานใจอย่างนี้ไปแล้วอะ
เออเออ
พอพูดถึง tight circle อีกมุมหนึ่งอะ
อืม
มันไม่คำว่า tight circle อะมันไม่ใช่แค่เพื่อนที่อยู่ใกล้กันแบบนี้ด้วยนะ มันมันจะมีเพื่อนอีกประเภทหนึ่งก็คือเพื่อนแบบเป็น long distance friendship
อ่า
คือต่อให้มันอยู่คนละโลกอยู่คนละซีกโลกกับเราอะมันก็ยังเป็น inner circle ของเราอยู่
ใช่
เป็นพวกที่แบบไม่ได้ call กันบ่อยหรอก เพราะยิ่ง time zone งานไม่ตรงกัน แต่ทุกครั้งที่ call กันอะมันต่อ
ใช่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  ก็ต่อติด
เออกันไว
นี่ไงก็คือคนที่แบบ core value ตรงกัน
เออใช่ใช
ใช่ ใช่
่
ซึ่งแบบเอ่อระยะทางอ่ะไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ทำให้เป็นปัญหาในความสัมพันธ์เลยหรือเอาจริงๆบางทีเรายังคุยกับเพื่อนที่แบบอยู่ไกลๆ
อืมอืม
อืมมากกว่าคนที่อยู่ไทยเจอกันมากกว่าคนที่อยู่ไทยเพราะว่า
เรา make it happen ไง
อ่าใช่ใช่ใช่เราเรามี agenda
เออ
เราแบบอ้าวเธอกลับไทยมาเราจะเจอกันแต่แบบถ้าเป็นคนที่อยู่ไทยเราก็เดี๋ยวเราก็เจอกันซึ่งเราไม่เจอกันหรอก มีแบบนี้อยู่เหมือนกันค่ะ
เราไม่เจอกันหรอก มันจะมี
อืม
มันจะมีเพื่อนที่เราเอาไว้เจอกันนะ แล้วเราก็จะไม่มีวันได้เจอกัน
ใช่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 เราไม่มีวันได้เจอ
ฉันเชื่อว่าพวกเธอก็เป็น
ใช่กินกาแฟก็ไม่เกิด
แย่มากซึ่งจริงอ่ะต่อ
อ่ะ
ทีนี้ แล้วเธอเคยแบบ คือฉันอะ ไม่ค่อยมีปัญหากับการสะบั้นความสัมพันธ์ในเชิง friendship เท่าไหร่เพราะเพื่อนน้อยไม่ค่อยมีไม่ไม่ค่อยมีให้สะบั้น
อ่า เออเออเออ
แล้วแบบเธอมีไหมที่แบบว่าอยู่ๆความสัมพันธ์นี้มันก็เอ้ยสิ้นสุดลงไปดื้อๆวันสักคนที่เราเคย
อืม
hang out ด้วยอยู่เขาก็ค่อยๆหายไปหายไปหายไปจริงๆมันก็เกิดจากการคัดกรองด้วย
อ่าใช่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 
ปัจจัยข้างนอกอะแบบเธอเธอมีอย่างนั้นบ้างไหม
เออเออฉันฉันมีฉันมีแล้วก็ตอนเด็กที่รู้สึกเสียดายความสัมพันธ์ยังไงฉันว่ามันไม่เกิดขึ้นในตอนนี้คือคือเราทำความเข้าใจได้มากขึ้นเออแต่ก็ บางทีก็ยังรู้สึก ผิดนะซึ่งไม่รู้ว่าผิดยังไงมันมันแบบใช่ไหมมันไม่ผิดมันไม่มีใครผิด
ทำไมอ่ะ มันไม่ผิด
เออแต่ฉันอะจะรู้สึกผิดเองว่าแบบอ้าวเรา จริงเหรอเราเราเราคุยกันแบบเดิมไม่ได้แล้วเหรอเออ conversation หรือแบบ การความรู้สึกเหนียวแน่นเมื่อก่อนมันมันไม่มีแล้วจริงเหรอ
เอ็นดูอ่ะ
อืมมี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 
มันมันมันรู้สึกยังไงมันเหมือนอกหักปะ
คล้าย
อุ๊ย
คล้ายคล้าย ฉันว่าอาจจะไม่หึกโฮเท่า
<laughs> อ่ะ
เอออาจจะไม่หึกโฮเท่า แต่มันมีแบบ what if คล้ายๆกันว่าแบบอ่ะถ้าเรายังคบกันอยู่แล้ว
อ่าอุ๊ย
get ป่ะ get ป่ะ เออเออแบบตอนนี้เธอจะเป็นยังไงบ้างแล้วเพราะบางทีบางคนอ่ะเราไม่รู้เลยว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่
โอ๊ย
เออมันแบบมันสามารถหายไปได้ถึงขนาดนั้นน่ะเออ อืมอืม
แต่เราก็ต้องยอมรับนะทุกทุกการเปลี่ยนแปลง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อุ๊ยพูดจาเหมือนแบบผ่านโลกมาแล้วเท่าไหร่
เออ นี่ไงซึ่งซึ่งการยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดอะเราก็ มันมัน apply เหมือนกันในในความสัมพันธ์แบบหวานใจ
ก็จริงก็จริงก็จริง
คนคุยหวานหวานใจโรแมนติกเออ
คือกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วไอ้ tight circle มันไม่
อืม
มันอาจจะเกิดขึ้นจากความตั้งใจแต่ในขณะเดียวกันมันก็เกิดขึ้นจากความไม่ตั้งใจด้วยเหมือนกันเหมือนมันมี factor อื่น่มาช่วยคัดกรองเราอะ
อ่ะใช่ใช่ใช ใช
ค่วามจำเป็นในชีวิตของแต่ละคนมีไม่เท่ากันแล้ว
อืมอืม
เออ นั่นแหละค่ะสุดท้ายแล้ว
อืม
circle ของเรามันถูกเปลี่ยนไปได้ตลอดอย่างหนูพิมพ์วันนี้ถึงจะบอกว่าเป็น
ใช่
introvert ใครจะไปรู้หนูพิมพ์ตอนห้าสิบอาจจะกลายเป็นคนที่รายล้อมไปด้วยลูกเพื่อน
รู้เพื่อน
ถอยเธอ plan จะไม่มีลูกเธออาจจะมีลูกเพื่อนมาวิ่งเล่นอยู่รอบๆเธออาจจะกลายเป็น anti extrovert
จริงเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้แต่หมายถึงว่าสังคมมันอาจจะแบบ
อ่าอ่าอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้อืม
เปลี่ยนได้เออเปลี่ยนได้ แบบสังคมเปลี่ยนได้ตลอดก็นั่นแหละค่ะเหมือนที่บอกว่า people come people go people change so do we
จริง อืม ใช่
<laughs> ฟังดูฟังดู ไม่แก่ mature แล้วกัน
อ่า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 
ขอ mature ขอไม่ใช่คำว่าแก่ เพราะถ้าสองสาวเบญจเพสใช้คำว่าแก่เนี่ยพี่สาวคนสวยที่
ใช่
upper ไปอ่ะก็อาจจะไม่ happy ว่าพวกเธอใช้คำว่าแก่ได้ยังไง
ใช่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 โอเคมาชัวร์
mature นะคะก็นั่นแหละค่ะ circle หน้าตาเราเปลี่ยนได้ตลอดแต่มีอยู่หนึ่ง
อืม
circle ที่ ศิลาหมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะให้มันเติบโตซึ่งหนูพิมพ์ก็น่าจะเป็นเหมือนกันก็คือ circle ของ shewithSHEEWA ที่เรา
อ่ะใช่
ที่เราทำขึ้นมาคือเราทำช่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเราหวังว่าสักวันหนึ่งมันจะกลายเป็นพื้นที่ที่
ถูกต้อง
คนฟังรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มัน safe enough อะที่
อืม
จะกลายเป็น area ที่ทำให้ทุกคนมาพูดคุยหรือกลายเป็น community ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆมากขึ้น
ใช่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 ใ
ฉัน ฉันพูดตรงนี้เลยละกันไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้วศิลามีความฝัน
ทำไมความฝันของเธอใหญ่มากขนาดไหน
ความฝัน มันก็ไม่ใหญ่หรอกแต่ฉันฝันว่าวันหนึ่งอะแบบถ้าเรามีวงสาวๆจริงๆไม่ได้เป็นต้องต้องเป็นสาวๆนะคะเป็นหนุ่มๆก็ได้เป็นใครก็ได้เออเป็นเป็นเป็น all gender คือถ้าวันหนึ่งมันมัน
อืม อ่าอ่าใช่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 
safe พอแล้วทุกคน happy ที่จะมาเจอกันหรืออะไรมากพอมันอาจจะเกิดเป็นวงธรรมชาติวงสนทนาเล็กๆน้อยๆนัด
อืม อืม
นัดเจอกันเพื่อพูดคุยเพิ่มเติมกันได้
เหมือนคลับเลย
เหมือนคลับโอ้
ฝันมึงไม่ใหญ่ตรงไหนนะ
ย ก็ใหญ่แหละเออแต่ฉันอยากทำให้มันเกิดขึ้นนะฉันรู้สึกว่ามัน healthy ดี
อืมอืมอืม
เออการมี พื้นที่ที่มันเป็น caring safe space ในแบบที่เรา มุ่งหวังกันจริงๆอ่ะอยากให้มันเกิดขึ้น
อ่า โอเคอยากให้เกิดขึ้นเหมือนกัน
ถึงแม้ว่าจะเป็นสองคนที่เวลาน้อยมากๆเออแต่หวังค่ะ
อืม จริงค่ะ
ประมาณนี้
ใช่
อุ๊ยจบดีนะคือหมายถึงว่าพูดมาตั้งนานแล้วมาจบด้วย
อืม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 
mission ของชีวิตชีวาฉันขอเรียกว่ามันเป็น mission ละกัน
อืม
ก็ สำหรับ Inner Circle Management ของ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ค่ะเออ
มันเหมือนหัวข้อสนทนาแบบสัมมนาจริงๆอ่ะ
แล้วสำหรับคนฟังท่านผู้ฟัง <laughs> ที่มีวิธีบริหารความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าฉันอยากจะแชร์ฉันอยากจะแนะนำก็
อื
feel free ค่ะคอมเมนต์เข้ามาได้
ม ใช่
แล้ว อี พี ต่อไปเป็นเรื่องอะไร
อี พี ต่อไป อี พี ต่อไปอ่ะคือหัวข้อที่เราคิดว่าทุกคนน่าจะ relate กันเพราะทุกคนทำงานเราจะชวนมาเรื่อง พาคุยเรื่องเอ่อ
เออ
ชีวิตการงานแล้วกัน เออชีวิตการงานช่วงนี้ของเรา
เออ ก็หวังว่าหวังว่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนฟังแล้วจะรู้สึกว่า จริงแกฉันก็เป็นอะไรแบบเนี้ยเออเออ
อืม ใช่ใช่ใช่มีเพื่อนอะไรเงี้ย
มีเพื่อนแค่ประมาณนี้แหละค่ะ
เจอกัน อี พี หน้า
อี พี เท่าไหร่ อี พี นะ
อี พี แปด
เจอกัน อี พี แปดค่ะ
กับชีวิตชีวาเหมือนเดิมเราสองคนเหมือนเดิมนะคะศิลาแล้วก็หนูพิมพ์ค่ะ
ไปแล้วนะคะทุกคน
บ๊ายบา ย
Have a great day ค่ะ
Have a great day ค่ะ
Yeah.